วิธีการแนบสลิปบันทึกรับชำระเงิน สำหรับแพ็กเกจ Broker หรือ Broker Plus ระบบของเรามีฟังก์ชันรองรับการแนบสลิปชำระเงิน เพื่อใช้เก็บหลักฐานการชำระเงิน โดยสามารถดำเนินการแนบสลิปได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ จากหน้าจอหน้าบันทึกรับชำระเงิน ช่องทางการชำระเงิน เราทำการคลิกเลือกช่องทางเงินโอนค่ะ จากนั้นทำการกรอกรายละเอียดการชำระเงินได้เลยค่ะ ช่องไฟล์สลิปนะคะ เราทำการคลิกเพื่อแนบสลิปหลักฐานการชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อแนบสลิปเสร็จแล้วนะคะ เราทำการคลิกปุ่มรับพอดีได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มตกลงค่ะ ระบบก็จะบันทึกรับชำระเงินให้สำเร็จ โดยช่องทางเงินโอนนะคะ เราสามารถคลิกเพื่อดูสลิปหลักฐานการชำระเงินที่แนบไว้ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ